ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AoG Arena of Glory วันนี้อยู่กับ Hero Spotlight ของ Xion ทายาทนักลอบสังหารมือหนึ่ง จงดูเงาของเจ้าให้ดี นั่นอาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เจ้าได้เห็น Xion ตัวละครตำแหน่ง Assassin ที่มีจุดเด่นด้านการใช้ combo skill ที่รวดเร็วและว่องไว สกิล Quick Step หายตัวไปด้านข้างหลังของศัตรู สร้างความเสียหายกายภาพ และลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูเป็นเวลา สาม วินาที สกิล Double Daggers ควงสะบัดมีดในมือ สร้างความเสียหายทางกายภาพแก่ศัตรูที่อยู่รอบๆ สกิล Full Flow ทุกๆ ห้า วินาที การโจมตีครั้งถัดไปของ Xion จะโจมตีใส่ศัตรู สอง ครั้ง Ultimate Skill Game Changer ขว้างมีดใส่ศัตรู สร้างความเสียหายทางกายภาพ และติดสัญลักษณ์ไว้บนตัวศัตรูเป็นเวลา สาม วินาที ศัตรูที่ติดสัญลักษณ์จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น และเพิ่มความเร็วให้กับ Xion เป็นเวลา สาม วินาที เมื่อครบเวลาสัญลักษณ์จะระเบิดออก สร้างความเสียหายแก่ศัตรูรอบๆ ถ้าศัตรูตายภายในระหว่างที่ติดสัญลักษณ์อยู่ จะ reset skill ทั้งหมดของ Xion Xion เป็นตัวละครที่โดดเด่นด้านการกำจัดศัตรูที่เหลือพลังชีวิตน้อย เพื่อที่จะสามารถทำ combo skill ได้อย่างต่อเนื่อง แต่ Sion ก็มีจุดอ่อนที่สำคัญคือ พลังชีวิตที่น้อยมาก เรียกได้ว่าถ้าเข้าสู่การต่อสู้ไม่ถูกสถานการณ์ สามารถตายได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว จึงต้องอาศัยการวิเคราะห์สถานการณ์ที่เฉียบแหลม จึงจะสามารถดึงประสิทธิภาพของ Sion ออกมาได้อย่างสูงสุดนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วสำหรับ Hero Spotlight Xion ถ้าหากไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจ GAMAX PLUS AoG Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Arena of Glory MOBA ฉบับคนจริง